ครับ เสียงโห่มาแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูเงินประตูทองครับพี่น้องนะครับ รับเลยครับ รับเจ้าบ่าวด้วยนะครับ เอาละครับ ระวังรถราด้วยนะครับ โดยเฉพาะรถนะครับ มาแล้วครับ เสียงดังๆ ครับ เอาละครับ เอาเลยครับ ออกสเต็ปเลยครับ เอายกนิ้วด้วยครับ อย่าชูสามนะครับ ชูสองนิ้วพอ เอาแล้วมาแล้วครับ ประตูไม่ใช่ธรรมดาครับ หลายที่หลายทางมาแล้ว เอาประตูที่สาม ที่สี่ ที่ห้า โอ้ โอ้ย เนี่ยประตูน้อยๆ นี่ก็มีที่ เอาละครับ ไม่ใช่เข้าง่ายๆ นะครับ ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องครบุรีนะครับ มาบ้านใกล้เรือนเคียงกัน โอ้ เจ้าบ่าวหล่อนะ แหม นึกถึงสมัยที่ผมเป็นหนุ่มเนาะ เอาละ เอาละครับ หลายประตูเหลือเกิน หลายประตูนะเนี่ย เอา ตอนนี้ก็ เอาเก็บไปยัง
ครับ แม่นครับ คุณนั่งอยู่นั่นเรียน หันหลังอยู่นั่น
งามแท้ๆ อยากให้แม่มาเห็น คงจองเจ้าเป็นลูกสะใภ้เป็นแน่ งามแท้น้อ อยากให้พ่อมาดู คงเตรียมเป็นปู่หากได้ดู